วันจิวันพัวันวันต้องก t มันอยากได้กระดูกมันอยากได้กระดูมันอยากได้กระดูแอนขนมหนไหนไอ้นักเก็บอยู่อ i พอี i ไอคิมพิมอั m เธอฮิคัมอ a พยนใครได้กระดูกมม่ใครได้ขนมไปหาป๋อสมชีมองเพื่อนมันแล้วมันกินหลายอันแล้วอีฟไอคิมพิ้อัพเธอฮ to you a g a i อ you u n อ e r s t a n d you have to keep him for himself you crazy p i f i'm i'm come d w n what do you want ฮะมันจะเอาขนมจับปอนดนปอนด์ได้อย่างว้ายมันหูนะฮะปอนแล้วขนมต้อคือมันเอง a f t e r here me again up you again if you not keep him you know that ต้องเือมันก็นิ่มปอมันต้องเฮือมข้างหนึ่งวันละข้งยินอัพนะโอเคไปละ <laughs> ไปละแกงตูดไปเลยหมูโอเคยวันทุกข้าแอป No you can not o o m e up, แอ a i แกนซ down y ยูเบ yes yeah yeah you can eat you can eat honey look you can eat i'm not fighting you he looking <laughs> okay